ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นสิแค่กิน มันโยโกเบไม่นอที่มันนุ่มคอที่มันนุ่มลิ้น มาเป็นทรัพย์สิน ลีนามากนักยิกยักยิกยักจะไม่ทันกินมันกินก๋วยเตี๋ยวหันมาแป๊บเดียวชกชกลูกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องซาต้องบ้าต้องบ้าต้องกินบ้าบิน แต่แบบอุ้ยดันมีคนจะร้องไม่เป็นอะ
เธอกำลังมันเลย
มาแล้วมา ร้องเพลงอื่นดีกว่า ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันที่น่าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำนวนส่งให้ในสี เสียบหูไปแต่งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นมาตี 4แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตี 5ไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าอีกอ่ะ
อ่ะน้องน้องพอแล้วน้องน้องพอแล้ว
กระซิบ เหนื่อยเต้นใช่ไหม
เอาไม่ไม่มันแบบ พอเกินไม่อยากให้คนอื่นฟังอ่ะเรา ห่วง
อ๋อ